จริงๆ แล้วธรรมะเนี่ยนะ ไม่ได้มีไว้อวดอ้างใครนะ ธรรมะไม่ได้มีไว้อวดอ้างใครนะ ธรรมะจริงๆ นี่พูดไม่ได้นะ ใช่ไหม ธรรมะจริงๆ เนี่ยมันพูดไม่ได้นะ พูดไม่เป็นนะ มันได้แต่รู้นะ ธรรมะจริงๆ มันได้แต่รู้นะ มันพูดไม่ได้นะ รู้อย่างเดียวเท่านั้น รับรู้อย่างเดียว แต่พูดไม่ได้ เพราะว่าธรรมะมันไม่มีสมมุติไง มันไม่มีชื่อ มันไม่มีชื่อ มันไม่มีคำพูดไหนที่จะมาพูด ไม่รู้จะสมมุติชื่อมันว่าชื่ออะไร เมื่อเอาสมมุติออกไปแล้วมันก็เลยพูดไม่ได้ แต่มันได้แต่รู้ ไอ้ตัวรู้นี่มันก็รู้เฉพาะตนอีกนั่นแหละ ไม่ได้รู้คนอื่นหรอก มันเป็นปัจจัตตังนั่นแหละ เป็นปัจจตัง มันไม่ได้รู้แล้วจะบอกคนอื่น บอกคนอื่นก็ถึงบอกไง ถึงรู้แล้วก็บอกคนอื่น มันก็บอกไม่ได้ เพราะบอกไปคนอื่นก็ไม่รู้อีก เพราะมันไม่มีชื่อไง ธรรมะมันไม่มีชื่อ มันไม่มีสมมุติ แต่ที่พูดกันทุกวันเนี่ย มันสมมุติ เอาสมมุติเอามาพูดเฉยๆ ชื่อเสียงเรียงนามมันขึ้นมา นั่นเป็นอย่างนั้น <coughs> ฉะนั้น บุคคลที่ท่าน <coughs> ถึงธรรมแล้วนะ รู้ธรรมเห็นธรรมแล้วนั่นนะ ท่านไม่ได้สอน ท่านไม่อยากจะสอนใครทั้งนั้นนะ ท่านไม่คิดที่จะสอนใครด้วยซ้ำไป ไม่อยากจะสอนเลย อยู่เงียบๆ คนเดียวนั่นแหละ รู้ก็เหมือนไม่รู้ เหมือนคนบ้าไม่พูดไม่จาหรอก บางทีพูดใส่ต้นไม้บ้าง บางทีอยู่พูดคนเดียวบ้าง พอพูดให้คนฟังมันไม่รู้เรื่อง จะพูดให้เขารู้มันเขาก็ไม่รู้ จะพูดให้เขาเห็นเขาก็ไม่เห็น แต่ได้แต่รู้เฉยๆ รู้ ท่านรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นแค่นั้นเอง เหมือนตาเห็น ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เหมือนขันธ์ห้าเนี่ย ตาเห็นก็สักแต่ว่าเห็น ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ สักแต่ว่า สักแต่ว่ารู้ สักแต่ว่าเห็น สักแต่ว่าดมกลิ่น สักแต่ว่าลิ้มรส สักแต่ว่าถูกสัมผัส ถูกร้อนเย็นร้อนอ่อนแข็งนั่นแหละ สักแต่ว่ารับรู้อารมณ์ ก็รู้เฉยๆ นั่นนะ ไม่ได้ไปตัดสินว่าดีไม่ดี ว่าถูกว่าผิดที่ไหนหรอก เห็นก็เห็นเฉยๆ อ่ะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเฉยๆ เพราะมันไม่มีคำพูดอะไร ไม่มีสมมุติอะไร มันเป็นความจริงอยู่แค่นั้น มันไม่มีสมมุติ มันยกสมมุติออกไปแล้วนะ ถึงบอกว่า ธรรมะจริงๆ มันพูดไม่ได้นะ มันไม่มีชื่อ แต่รู้ได้ สัมผัสได้ แต่รู้ได้ด้วยตนเอง เป็นปัจจัตตัง แต่ที่ยังพูดอยู่เนี่ย คือมันพูดในแง่ของสมมุติเฉยๆ จริงๆ ธรรมะมันพูดไม่ได้หรอก แล้วมันจะไปแจกจ่ายใครก็ไปแจกจ่ายไม่ได้ เออ ฉันเห็นธรรมะ ฉันรู้ธรรมะ ฉันยกให้แกนะ ฉันยกให้คุณนะ เป็นมรดกตกทอด ไม่มี ไม่งั้นพุทธเจ้าก็ยกมรรคผลนิพพานให้พวกเราไปหมดแล้วสิ ต้องมาลำบากเวียนว่ายตายเกิดทำไม อย่าไปโง่ขนาดนั้น พุทธศาสนามันสอนให้ฉลาด ให้มีปัญญา ไม่ใช่สอนให้โง่ที่ไหนอะ คุณจะนับถือศาสนาไหน จะประเทศไหนก็แล้วแต่ มันก็มีขันธ์ห้าเหมือนกันนั่นแหละ สามารถปฏิบัติธรรมบรรลุธรรมได้เหมือนกัน รู้ธรรมเห็นธรรมปล่อยวาง ถึงมรรคถึงผลได้เหมือนกัน ดับทุกข์ได้เหมือนกันนะ ก็เพราะว่ามันมีขันธ์ห้าเหมือนกันนั่นแหละ เออ ศาสนาไม่ได้ ธรรมะไม่ได้แบ่งแยกว่าศาสนาชนชั้นวรรณะอะไรทั้งนั้นแหละ มีความเป็นกลาง ท่านไม่ได้แบ่งแยกอะไรหรอก แต่ไอ้ความโง่ของเรานั่นแหละ มันชอบไปแบ่งแยก ชอบไปตัดสิน แต่ธรรมะจริงๆ ท่านไม่ได้แบ่งแยกว่าศาสนาชนชั้นวรรณะอะไรหรอก เท่าเทียมกันหมด ธรรมะจริงๆ ไม่มีหรอก ไม่มีผู้หญิง ไม่มีผู้ชาย ไม่มีเด็กเล็กเด็กโตอะไรทั้งนั้นแหละ ไม่มีเพศ เรียกว่าไม่มีเพศ นั่น มันเป็นอย่างนั้น ไอ้พวกเรามันเซ่อเซ่อซ่าซ่าทะเล่อทะล่าเข้าไปหาท่าน ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร <coughs> แล้วก็มาตัดสินผิดถูกอีกแล้ว เรียนรู้ยอมรับแต่ไม่ตัดสิน อย่าไปตัดสินอะไรนะ ที่พอตัดสินนั่นแหละคือกิเลสละ ตัดสินปุ๊บนั่นแหละกิเลสทันที พอปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมอย่าปุ๊บ อย่ารู้หน่อย รู้เห็นนั่นหน้า อันนี้ โอ้ย อะไรก็ไม่รู้ อยากพูด อยากเทศน์ อยากสอน ผู้ที่บรรลุธรรมถึงธรรมจริงๆ แล้วท่านไม่อยากสอนหรอก ไม่อยากพูด ไม่อยากพูด ไม่อยากสอนหรอก เพราะสอนไปพูดไปมันก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> มันจะไปรู้เรื่องอะไร มันรู้ก็รู้แค่สมมุติ แต่ไอ้สิ่งที่มันเหนือสมมุติน่ะ นั่นแหละคือธรรมะ มันถึงบอกว่าธรรมะมันไม่มีชื่อหรอก มันไม่มีชื่อ แต่มันได้แต่รู้เฉยๆ เห็นก็เห็นเฉยๆ ได้ยินก็ได้ยินเฉยๆ ตาหูจมูกลิ้นกายใจก็สักแต่ว่า มันจบอยู่แค่นั้น มันเห็นอยู่แค่นั้น มันรู้แค่นั้นเอง อะไรจะเกิดมันก็แค่รู้แค่เห็น มันไม่ตัดสินหรอก ว่าดีว่าชั่วว่าถูกว่าผิดว่าเราว่าเขา ไม่มี ธรรมะไม่มี <coughs> มีแต่ความเป็นกลาง แต่ที่ท่านยังพูดยังเทศน์ยังสอนยังอบรมเรานั้น ยังพูดให้เราฟังนั้น เพราะท่านมีความเมตตานะ ให้เข้าใจอย่างนั้น <coughs> ให้ปฏิบัติไปก่อน ธรรมะให้ปฏิบัติไปก่อน ท่านบอกอย่างนั้น พอปฏิบัติตามที่ท่านบอกที่ท่านสอนตามที่พระพุทธเจ้าสอนนะ ท่านถึงบอกมาตั้งว่าให้ปฏิบัติให้เยอะๆ เพียรให้มาก ปฏิบัติให้มาก คืออะไรอ่ะ เพียรอะไร ปฏิบัติอะไร ก็ให้มีสติรู้สึกตัวนะ ให้มีสติสัมปชัญญะอยู่กับตัว อย่าส่งจิตออกนอก ท่านไปให้ปฏิบัติตรงนี้ ให้มีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างนี้ให้มาก ท่านจึงบอกว่าให้เจริญให้มาก ปฏิบัติให้มาก ก็คือสตินั่นแหละนะ เมื่อทำอยู่อย่างนี้ ปฏิบัติอย่างนี้ พอปัญญามันเกิดขึ้น มันก็รู้ของมันเองแล้วท่านี้ เห็นไหม ภาวนามันก็ภาวนาของมันเอง มันเป็นของมันเอง มันจะทิ้ง มันจะปล่อย มันจะวาง มันจะลด มันจะเลิก มันจะละ มันจะตัด มันจะขาด มันก็เป็นของมันเองอีกนั่นแหละ เราไม่ได้ไปเป็นอะไรกับมันหรอก เพราะมันไม่มีเรา เพราะมันมีแต่ขันธ์ห้านั่นแหละ มันไม่มีเราหรอก แต่ถ้ามีเรา มันตัดสินไปแล้วนะผิด มันเข้าข้างตัวเองไปแล้ว นี่เราไม่รู้เรื่อง ปฏิบัติธรรมก็ชอบพูดแต่ว่าลำบาก ไม่รู้ต้องปฏิบัติที่ไหน ไม่รู้จะไปวัดไหนแหละ ต้องบวชเสียก่อนละ ถึงจะปฏิบัติได้ ต้องบวชต้องปฏิบัติละ มันถึงจะบรรลุธรรมได้ มันถึงจะรู้ธรรมได้ ไอ้ที่พูดถึงว่าบรรลุธรรมก็ต้อง โอ้ นั่งสมาธิ โอ้ย เข้าฌานต้องร่างกายแตกแยกระเบิดตุ้มตามอย่างนั้นอย่างนี้ เป็นนิมิตอย่างนั้นอย่างนี้ เอาอีกแล้ว บ้าไปอีกแล้ว <coughs> ไอ้บรรลุธรรมมันก็รู้ ถ้าแค่รู้ธรรมเฉยๆ นั่นแหละ อย่างที่พูดให้ฟัง บรรลุธรรมก็มันก็แค่รู้ รู้เฉยๆ เนี่ย รู้ว่าขันธ์ห้ามันไม่เที่ยง เห็นไหม รู้ว่าขันธ์ห้ามันเป็นทุกข์ รู้ว่าขันธ์ห้ามันเป็นอนัตตา นั่นแหละคือบรรลุธรรม ก็บรรลุอย่างนั้นแหละ เห็นบรรธรรมก็เห็นอย่างนั้นแหละ เห็นพระพุทธเจ้าก็เห็นอย่างนั้นแหละ เห็นว่าธรรมะมันไม่เที่ยงนะ เห็นธรรมะว่ามันไม่เที่ยง ก็นั่นแหละเขาเรียกว่าเห็นพระพุทธเจ้า เห็นอย่างนี้ ปฏิบัติอย่างนี้ เห็นอย่างนี้ มันก็ตรงตามความเป็นจริงของมัน คือจิตมันก็เกิดความเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายของมันไปเอง เมื่อมันมีกำลังอินทรีย์ มันมีกำลัง <coughs> บารมีมัน สติปัญญามันมีกำลัง มันก็ถอนของมันเอง เราไม่ได้ไปถอนกับมันที่ไหน จะเอาเราไปถอนอีกเหรอ ยังมีเจตนาที่จะถอนก็ยังว่าแสดงว่ายังมีเราปฏิบัตินะ พอปฏิบัติไปจริงๆ มันจึงเกิดเข้าใจได้ เกิดความรู้เห็นตามความเป็นจริงได้ว่ามันไม่มีเรา ทีนี้ละมันจะเห็นความว่างนะ มันจะเห็นความว่าง จากที่จิตว่าง ทีนี้ละมันจะว่างจากจิตแหละ ที่มันว่างจากจิต เพราะจิตมันก็เป็นขันธ์ มันก็มีอยู่ของมันอ่ะ แต่ไอเราอ่ะมันว่างจากจิต ไม่ใช่จิตมันจะว่าง จิตมันอยู่ มันก็ว่าง ว่างของมันอยู่แล้วแหละ พอปฏิบัติไป เดี๋ยวมันก็เห็นความว่างของมัน แล้วเราก็ว่างจากจิตซะ อย่าไปเอาให้จิตมันว่างอย่างเดียว แต่เราต้องว่างจากจิตด้วย เพราะยังพอปฏิบัติลึกๆ เข้าไป อ๋อ อาจจะมีความเข้าใจว่า เออ เรารู้ เนี่ยว่า เออ เรานี่เก่งนะ เรารู้นะ จริงๆ มันไม่ใช่เรารู้นะ ปัญญามันรู้ของมันเอง <laughs> จากที่รู้เข้าไปแล้ว ปฏิบัติเข้าไปแล้วเห็นจิต ถามว่าใครเห็นจิตล่ะ นั่นเห็นไหม จิตมันคือผู้รู้ จิตมันยังถูกรู้อีกนะ มันยังมีตัวรู้ที่เหนือจิตเข้าไปอีกนะ ไม่งั้นมันจะรู้จักจิตได้ยังไง เห็นไหม ว่าจิตนี่เป็นผู้รู้แล้วนะ มันยังมีผู้รู้ที่เหนือจิตเข้าไปอีก ไหน ในอภิธรรมท่านบอกว่าไง จิตเจตสิกรูปนิพพาน จิตปรมัตถ์ เข้าใจคำว่าปรมัตถ์ไหม หรือปรมัตถธรรม มีอยู่กี่อย่าง สี่อย่างไม่ใช่เลย จิต เจตสิก รูป นิพพานนะ ปรมัตถ์ คำว่าปรมัตถ์ก็หมายถึงว่าเดิม เดิมแท้ของจิต จิตเป็นยังไง เดิมแท้ของจิต เจตสิก เดิมแท้ของเจตสิกเป็นยังไง รูปเป็นยังไง นิพพานเป็นยังไง เดิมแท้ของรูป เดิมแท้ของนิพพานเป็นยังไง เนี่ยเขาเรียกว่าปรมัตถ์ เข้าถึงความเป็นปรมัตถ์ก็เข้าถึงธรรมนั่นแหละ พูดง่ายๆ ก็เข้าถึงจิตเดิมแท้นั่นแหละ เขาเรียกว่าเป็นอย่างนั้น เข้าไปเห็นรู้ เข้าไปเห็นจิตเจตสิกรูปนิพพาน เข้าไปรู้ เข้าไปเห็นความเป็นเดิม ความเดิมตัวตนที่แท้จริงของจิต จิตเจตสิกรูปนิพพาน ก็เข้าไปปุ๊บก็เห็น อ๋อ เดิมแท้แล้วจิตมันเป็นอย่างนี้ จิตมันเป็นผู้รู้ สักแต่ว่ารู้ เป็นธาตุรู้ เจตสิกล่ะ เจตสิกก็คืออะไร คือสิ่งที่เกิดกับจิต เห็นไหม มันก็อาศัยจิตเกิด ถ้าไม่มีจิตมันก็ไม่เกิดไม่ได้เลย จิตที่อาศัยที่จิตมันเป็นอัตตานั่นแหละ มันถึงจะไปเกิดได้ ถ้าจิตมันเป็นอนัตตา มันเกิดไม่ได้หรอก เพราะเจตสิกมันต้องอาศัยจิตเกิดนั่นนะ ถ้าไม่มีจิตล่ะ ไม่มีจิตมันก็เกิดไม่ได้ แต่ถ้าจิตมันที่จิตมันเกิดกับจิตได้ เพราะจิตเป็นอนัตตานะ จิตมันมีความเข้าใจผิด ยึดมั่นถือมั่น เกิดเป็นตัวเป็นตนขึ้นมา เจตสิกตัวนี้เข้าไปประกอบกับจิต ให้เข้าใจ เจตสิกมันเกิดที่อื่นไม่ได้ มันต้องเกิดกับจิตอย่างเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเกิดกับจิต ถ้าไม่มีจิตมันก็ไม่เกิด ใช่ไหม ไอเรา ถ้าเราปฏิบัติแล้วเรายังไปเป็นจิต เอาจิตมาเป็นเรา นั่นแหละมันถึงจะเกิดอีกล่ะ แต่ถ้าเราเข้าใจปุ๊บ อ๋อ จิตมันเป็นอนัตตา จิตไม่มีตัวตน แล้วมันจะไปเกิดตรงไหนล่ะทีนี้ เจตสิกมันจะไปเกิดตรงไหนล่ะ ไม่ว่าจะเป็นกุศล อกุศล มันจะไปเกิดตรงไหนได้อะ เห็นไหม มันก็เกิดดับแค่อาศัยชั่วคราวมันก็ไปแล้ว นั่น ในอภิธรรมท่านก็มีบอก ในไตรปิฎกท่านก็มีบอก จิตเจตสิกรูปนิพพาน หรือเป็นเรียกว่าปรมัตถธรรมสี่ นะ เดิมแท้ของมันเป็นยังไง จิตรูป เจตสิกรูปนิพพานเป็นยังไง ธาตุเดิมแท้ของมัน ธาตุเดิมแท้ของจิตก็คือรู้ ธาตุรู้ นั่น มันเข้าใจอย่างนั้น ปฏิบัติไปเถอะ นี่ไปไหนมันก็แบกเอาแต่ความสงสัยไปเต็มหัวจิตหัวใจ แล้วก็ไปถาม ถาม ถาม มันไม่หยุดถามหรอก มันมีแต่ความสงสัยนั่นแหละ นั่น เห็นไหม ธรรมะเนี่ย ยืนเดินนั่งนอนอยู่นี่มันก็ไม่รู้จักหรอก เฮ้ย คน มันไม่รู้จัก มันจะไปรู้จักอะไร ตัวมันเองมันยังไม่รู้จักตัวมันเองเลย เนี่ย ปากขมุบขมิบ ตากระพริบขึ้นกระพริบลง หัวส่ายไปส่ายมา มันยังไม่รู้จักเลย มันไม่รู้จัก บอกว่าเห็นพระพุทธเจ้าเห็นยังไง เห็นธรรมะเห็นยังไง มันก็อย่างเดียวกันนั่น ตัวเดียวกันนั่นแหละ จะเรียกธรรมะว่าเป็นยังไง เห็นความจริงเห็นยังไง เห็นพระพุทธเจ้าคือเห็นธรรมะ เห็นธรรมะคือเห็นพระพุทธเจ้า เอ้า พอมาอีกบอกว่าเห็นทุกข์ก็เห็นธรรม เห็นธรรมก็เห็นทุกข์ เอ้า ตกลงมันยังไงมันนะ พระพุทธเจ้าจริงเป็นยังไง ธรรมะจริงเป็นยังไง มีรูปมีร่างเหรอ ต้องนุ่งห่มจีวรโกนผมเหรอ หรือว่าผมดกดำเป็นก้นหอยเหรอ มันเป็นตรงไหนอ่ะ เนี่ย มันเป็นอยู่อย่างนี้แหละ มาอมอมครึมครึม มืดฟ้ามัวดิน จิตใจยังอึมครึม เหมือนฝนจะตกแล้วตกอีก มืดไปหมดใจอะ ยืนเดินนั่งนอนอยู่ยังไม่รู้จัก มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ใช่ไหมนะ ตัวเรานี่แหละ มันเห็นความไม่เที่ยงอยู่ของกายอยู่ ขยับเคลื่อนเคลื่อนไปไปมา ปากขมุบขมิบ ตากระพริบอยู่เนี่ย เห็นความไม่เที่ยงของปาก เห็นความไม่เที่ยงของตา มันขยับเขยื้อนอยู่ตลอดเวลา นั่นแหละ เห็นความไม่เที่ยงนั่นแหละ เห็นทุกข์ เพราะทุกข์กับความไม่เที่ยงก็มันอันเดียวกันนะ ถ้าไม่เห็นความเที่ยงมันจะเห็นทุกข์ได้ไง ถ้าไม่เห็นความไม่เที่ยงไม่เห็นทุกข์ มันจะเป็นอนัตตาได้ยังไง มันถึงบังคับบัญชาไม่ได้ไง มันเป็นตามเหตุตามปัจจัยของมัน มีใครจะลืมตาได้ทั้งวันไม่หลับตาไหม จนกระทั่งวันตายมีไหมล่ะ หุบปากแล้วไม่อ้ามันอยู่ได้ไหม อ้าปากแล้วไม่หุบมันอยู่ได้ไหม หายใจเข้าแล้วไม่หายใจออกมันอยู่ได้ไหม นั่งนั่งอยู่เนี่ย ไม่ลุกมันจะอยู่ได้ไหม นอนแล้วไม่ลุกอยู่ได้ไหม เอา นอนแล้วไม่ขยับซ้ายไม่ขยับขวาอยู่ได้ไหมล่ะ กินแล้วไม่ขี้ไม่ถ่าย เยี่ยวแล้วไม่ฉี่ไม่ได้ไหมล่ะ กินแล้ว เอาดูสิ ก็มันเห็นอยู่ตลอดเวลา มันเป็นอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา มันไม่เที่ยงอยู่ตลอดเวลาเลย เห็นไหมล่ะ กายเราอะ ขันธ์ห้าเนี่ยเกิดขึ้น ตาเห็นรูป เห็นตลอดเวลาไหมล่ะ มันก็ไม่ได้เห็นตลอด หูได้ยินตลอดไหม มันก็ไม่ได้ตลอด ได้ยินบ้าง ไม่ได้ยินบ้าง เงียบบ้าง สงบ เสียงดังบ้าง เห็นไหมล่ะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันปรากฏชัด เห็นชัด เห็นความไม่เที่ยงปรากฏชัด เห็นทุกข์ปรากฏชัด เห็นความเป็นอนัตตาปรากฏชัดตลอดเวลา ทั้งกายใจของเรานี่เห็นไหม เห็นมันไหม นั่นแหละเขาเรียกว่าเห็นธรรมะก็เห็นอย่างนั้น พอเห็นแล้วยังไง เห็นแล้วเป็นยังไง เห็นแล้วมันก็ถอนความยึดมั่นถือมั่นในธาตุในขันธ์ ถึงมันจะยังถอนไม่หมด มันก็เบาบาง มันเข้าใจ มันยอมรับ จากที่มันเกาะเมื่อก่อนมันยึดไว้นานๆ มันก็เลยทุกข์ พอเดี๋ยวนี้มันเห็นปุ๊บ มันรู้ปุ๊บ เห็นปุ๊บ มันก็ปล่อยนั่นแหละ มันก็ทุกข์ มันก็เลยน้อยลง เบาลง เพราะมันเห็นปุ๊บ รู้ปุ๊บ จากที่มันจับไว้ มันปล่อย จับปล่อย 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 มันก็เบา แต่ถ้าจับไว้นานๆ นั่นนะ ท่านเรียกว่าทุกข์ ทุกข์นาน แต่ถ้ารู้ปั๊บ เห็นปั๊บ มันรีบปล่อยนะ มันรู้ว่าไม่เที่ยง โอ้ ไม่ใช่ละ มันก็รีบปล่อยเลย มันรีบปล่อยเลย มันรู้ว่าอันเนี้ยไม่ดี เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ มันก็รีบปล่อย พอปล่อยปุ๊บ มือเรามันก็เบาไป ใจที่มันรู้มันเห็นอย่างนั้น มันก็เบา เพราะใจมันที่มันไม่ยึดนั่นแหละ มันก็เลยเบา พอรู้ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ปั๊บ มันก็จะถอนของมันเอง มันก็จะสลัดออก มันก็จะดีดออกของมันเอง จากที่มันอยู่กับโลกนะ มันจะดีดออกจากโลกนั่นแหละ หรือที่พูดง่ายๆ คือวัฏฏะสงสารนะ ถ้าจิตมันรู้มันเห็นมันมีกำลังมันเข้าใจรู้เห็นตามความเป็นจริงนะ <coughs> มันมีกำลังขึ้นมา มันดีดทีเดียวปึ๋งเลยนะ แล้วมันก็ไปอยู่อีกที่หนึ่ง อยู่เหมือนกับดีดออกจากโลก โลกคืออะไร โลกคือวัฏฏะ ดีดออกจากสมมุติเลยนะ แล้วมันก็ไปอยู่กับความเป็นจริง มันยอมรับความเป็นจริง ทีนี้ล่ะ โอ้ มันมองเหมือนกับเราไปอยู่นอกโลกแล้วมองมาเห็นโลก มันคนละอย่างกันเลยนะ เออ มันคนละอย่างกันเลยนะ เรา โอ้ เราหลงอยู่กับโลกมาตั้งนาน มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ทีนี้มันไม่หลงแล้วนะ มันไปอยู่กับธรรม พอมันไปอยู่กับธรรม มันเห็นโลกแล้ว โอ้ ตายแล้ว โลกเขาเป็นอย่างนี้นี่เอง มันถึงได้หลงโลกนะ โลกที่บอกว่าเกิดแก่เจ็บตาย ทีนี้มันเห็นแล้ว โอ้ย มันหลอกเรานี่หว่า จริงๆ แล้วมันไม่ได้ตายเลย เราไม่ได้ตายเลย กิเลสมันหลอกว่าตาย มันหลอกว่าเรา มันหลอกว่าขันธ์ห้าเป็นเรา มันหลอกให้เราไปเอาขันธ์ห้ามาเป็นเรา จริงๆ แล้วขันธ์ห้าไม่ใช่เรา ขันธ์ห้ามันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น มันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็เป็นอยู่ตามเหตุตามปัจจัยของมัน มีข้าวปลาอาหารบำรุงร่างกาย บำรุงเข้าไปสิ บำรุงทางไหนอ่ะ เกิดมาแล้วก็บำรุงทางตา อาหารตา อาหารหู อาหารจมูก อาหารลิ้น อาหารกาย อาหารใจ แต่ละอย่างมันก็มีอาหารของมันนะมา เพื่อที่จะมาบำรุง เพื่อที่จะมาสนองของมัน สนองกิเลสตัณหาของมัน นั่นนะ เขาเรียกว่าอาหารของมัน เห็นไหม มันเป็นอย่างนั้นแหละ ถ้าเรารู้แล้ว โอ้ ถ้ามันออกนอกโลกปุ๊บ มันเห็นแล้ว อ๋อ ตายแล้ว สมบัติล้ำค่าใดๆ ในสามแดนโลกธาตุก็สู้อะไร สู้ธรรมะไม่ได้ ใช่ไหม ท่านจึงให้พึ่งธรรม จิตที่มันรู้มันเห็นตามจริง มันดีดออกจากโลก มันก็ไปอยู่กับธรรม ไปอยู่กับความเป็นจริง ใช่ไหม นั่นแหละ มันก็มองเห็นโลก โอ้ โลกไม่ได้มีอะไรเลย ไม่ได้เป็นมีสาระแก่นสารอะไรเลย เห็นไหม นั่น ผู้ปฏิบัติต้องเป็นอย่างนั้นสิ <coughs> แต่อาจจะรู้จะเห็นไม่เหมือนกันก็ได้นะ ฉะนั้นการปฏิบัติภาวนาเนี่ย อยู่ในอิริยาบถใด ทำอะไรอยู่ ทำงานที่บ้านที่อะไร ที่ไหนก็แล้วแต่เถอะ ยืนเดินนั่งนอน พูดคิดอ่านทำ อยู่ที่ไหนก็ได้ ถ้ายังมีลมหายใจอยู่นะ ปฏิบัติได้หมดแหละ ขอเพียงให้มีสติ <coughs> มีสัมปชัญญะอยู่กับตัวนั่นแหละ ยืนเดินนั่งนอนพูดคิดอ่านทำนะ ขอให้มีสติสัมปชัญญะอยู่กับตัวนะ ปฏิบัติได้หมด นั่นแหละ ท่านเรียกว่าผู้ปฏิบัติ ท่านเรียกว่าผู้เจริญ เจริญด้วยสติปัญญานั่นแหละ อันนี้สติอยู่ไหนก็ยังไม่รู้จักเลย สัมปชัญญะอยู่ไหน ปัญญาอยู่ไหนก็ไม่รู้จักเลย ไม่รู้ละ ไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลยนะ หลับหูหลับตากันอยู่อย่างนั้น ทำบุญทำทานทุกวันนี้ก็หลับหูหลับตาทำกันอยู่นั่นแหละ ฟังธรรมะก็ฟังจนหูแตกหูอื้อไปหมดละ ต้องบริจาคเท่านั้น ต้องบริจาคเท่านี้ เป็นยังไงล่ะ บริจาคเยอะเป็นยังไง ก็หมดตัวทีล่ะ โดนหลอกมั่งอะไรมั่ง เอาไปสิ ทำแต่บุญแต่ไม่รู้จักบุญนะ เข้าใจไหม ทำบุญเนี่ย ทำตั้งแต่ตื่นเช้ามาทำบุญใส่บาตรไปพระ ไปวัดรักษาศีล นั่งสมาธิเจริญภาวนาเมตตา กลับมาบ้านเหมือนเดิม ปฏิบัติได้แต่ที่วัด อยู่บ้านปฏิบัติไม่ได้ หรือจะไปวัดปฏิบัติไม่ได้ ไม่มี ปฏิบัติไม่เป็นก็เหมือนเดิมอีกนั่นแหละ ถึงบอก คนมันยังอ่านหนังสือไม่ออก เขียนเลขไม่ได้ บวกลบคูณหาร คูณหารมันยังไม่ได้ มันจะไปทำที่ไหนก็ไม่ได้หรอก มันจะไม่ได้อะไรอ่ะ กอไก่ถึงฮอนกฮูกมันยังไม่รู้สักตัวเลย เลข 1 ถึงเลข 10 มันยังไม่รู้เลย มันจะไปบวกลบคูณหารที่ไหนได้อะ มันจะไปอ่านที่ไหนได้อะ สระก็ไม่รู้จัก เอาสิ พอให้ไปนั่งเรียนก็โน่นไปนั่งอยู่ท้าย กลัวครู หลบหลบแอบแอบ กลัวแต่ครูจะถาม มันต่างกันนะ แต่ถ้าอ่านออกเขียนได้ <coughs> หนังสือรู้ สระรู้มาประกอบกันแล้วอ่านยังไง ออกเสียงยังไง เลข 1 ถึงเลข 10 บวกลบคูณหาร ออกมาได้ไหม ได้ เอาถ้าได้แล้วอยู่ที่วัดก็ทำได้ อยู่ที่บ้านก็ทำได้ ที่ทำงานมันก็ทำได้นั่นแหละ จะขึ้นเครื่องบินมันก็ทำได้ จะลงเรือมันก็ทำได้ นอนคว่ำนอนหงายมันก็ทำได้หมดแหละ ถ้ามันพูดเป็นทำเป็นคิดเป็นทำเป็นมันเป็นหมดแหละนะ ธรรมะเห็นไหมมันเป็นอย่างนั้นนะ มันก็เหมือนกับคนที่อ่านออกเขียนได้นะบวกลบคูณหารได้นะธรรมะ มันมองไปตรงไหนมันก็ทำเป็นมองไปตรงไหนมันก็ทำได้เห็นหมดแหละ เห็นไหม แต่ถ้า มันยังอ่านไม่ได้เขียนไม่ได้บวกลบคูณหารไม่ได้เนี่ย มันจะไปอยู่ที่ไหนมันก็ปฏิบัติไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละ นั่นมันเป็นอย่างนั้น อันนี้ยืนเดินนั่งนอนอยู่พูดคิดอ่านธรรมอยู่ตลอด24ชั่วโมง24ชั่วโมงตั้งแต่ตื่นจนหลับ นอกบ้านในบ้านมันเป็นหมดแหละ หายใจอยู่นี่แหละมันก็เป็นหมดนี่แหละ ไม่ต้องไปที่ไหนล่ะ จะไปวัดไหนจะไปถ้ำไหน จะไปบนสวรรค์หรือจะไปบนพรหมจะไปนรกหรือไปที่ไหนมันก็ตายหมดแล้วพวกเนี้ย มันอยู่คนเดียวมันก็ทำได้อยู่หลายคนมันก็ทำได้ ถ้ามันเห็นอย่างนี้นะมันเห็นความไม่ เห็นความจริงเป็นอย่างนี้เนี่ย มันก็ไม่ต้องไปมองอะไรมากมายหรอก เห็นความไม่เที่ยงไหมล่ะเห็นกายว่ามันไม่เที่ยงไหมล่ะเห็นว่าขันธ์ห้ามันไม่เที่ยงไหมล่ะ เนี่ยขยับอยู่เนี่ยนั่งอยู่เนี่ยนอนอยู่เนี่ยเดินอยู่นี่ ยืนเดินนั่งนอนอยู่นี่พูดคิดอ่านธรรมอยู่เนี่ยมันเห็นไหมล่ะมันเห็นความไม่เที่ยงของสังขาร ของขันธ์ห้าไหมล่ะเนี่ย นั่นแหละท่านบอกว่าเห็นพระพุทธเจ้าก็เห็นอย่างนั้นเห็นธรรมะก็เห็นอย่างนั้น เห็นความไม่เที่ยงเห็นความทุกข์เห็นความเป็นอนัตตา เห็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเห็นไหม เดินสิเดินตามทาง เห็นอยู่อย่างนั้นเป็นอยู่อย่างนั้น เห็นพระพุทธเจ้าก็เห็นอย่างนั้นเห็นธรรมะก็เห็นอย่างนั้นสิ จะไปเห็นที่ไหนได้ล่ะ แบกด้วยความสงสัยทำอะไรก็ หลับหูหลับตาทำ ปล่อยให้วัฒนธรรมประเพณี ผิดถูกอะไรก็ไม่รู้ละ หลับหูหลับตาทำนั่นนะ นั่นธรรมะ อยู่ก็อยู่กับธรรมะแต่ไม่รู้จักธรรมะ อยู่กับพระพุทธเจ้าแต่ก็ไม่รู้จักพระพุทธเจ้าหรอก ห่างพระพุทธเจ้าอยู่ตลอด แม้จะจับชายสังฆาฏิจีวรพระพุทธเจ้าก็ห่าง อยู่กับครูกับอาจารย์ก็ห่าง ห่างกันคนละทิศคนละทางคนละโยชน์เลย คนละนั่นเลยแหละ นี่ยืนเดินนั่งนอนอยู่กับธรรมะ ยืนเดินนั่งนอนอยู่กับพุทธเจ้าตลอด ไม่ไปไหน เกาะเป็นอันเดียวกันด้วยซ้ำไปเนี่ย ทำไปทำมา เอาเป็นพุทธะเสียเอง เป็นผู้รู้เสียเองซะละ นั่น มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น แล้วมันไม่สงสัยด้วย นะ